สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเปิดปิดเสียงของ Pcx นะครับอย่างแรกเลย Pcx เนี่ยจะให้ปุ่มกดมาสองปุ่มนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆสองปุ่มเมื่อก่อนรุ่นก่อนๆมันจะเป็นสามปุ่มแต่ตอนนี้สองพันยี่สิบสองสองพันยิบสามเนี่ยมันจะเป็นสองปุ่มนะครับก็เดี๋ยวผมมาลองดูให้เพื่อนๆดูกัน,กนเพราะว่า ตัวนี้ก็คือเป็นสัญญาณเสียงดังนะครับเป็นเป็นเสียงเสียงดังเวลาเรากดนะครับอ่าเสียงจะดังแบบนี้นะครับเพื่อนเพื่อนก็บางคนที่ว่าไม่อยากให้มีเสียงดังทําได้นะครับไม่ยากเลยแต่ต้องทํากับรีโมทนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้เพื่อนเพื่อนก็ได้ฟังกันนะครับว่าเราจะทํำยังไงขั้นตอนมันทาแบบไหนนะครับครับเรามาเริ่มกันนะครับนี่นะครับปกติเรากดไปปุ๊บ มันจะมีเสียงดังนะครับเพื่อนๆให้เรามากดที่รีโมทนะครับสวิตกุญแจปุ๊บถ้าเขียวอยู่แบบนี้แสดงว่าแสดงแสดงว่ามันมันดังอยู่นะครับก็ตัวนี้ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่มันดังครับคือตัวนี้มันจะเป็นการเปิดเปิดปิดรีโมทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเขียวเนี่ยถ้าเป็นเขียวเนี่ยคือเราเราสามารถกดตัวนี้ได้แต่ถ้าเป็นแดงเนี่ยเราไม่สามารถกดตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็ก็เรามาทําการก็คือมาปดมาปิดกุญแจให้เป็นสีแดงก่อนกดกุญแจให้เป็นสีแดงครับนี่ตอนนี้กุญแจเป็นสีแดงแล้วนะครับอ่าพอกุญแจเป็นสีแดงเราไม่ทราเราไม่สามารถกดตรงนี้ได้นะเพื่อนๆ กดตรงนี้มันจะไม่ดังคือเราล็อกเราล็อกกุญแจไว้นะครับเพื่อนเพืน,นก็ถ้าอยากให้ปิดเสียงเราก็ตกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดตรงกดตัวตัวด้านบนให้เร็วเลยนะครับเพื่อนเพอนก็แบบนี้นะครับจนกว่าไฟมันจะดับอ๋อปุ๊บไฟดับเราปล่อยมือนะครับเรากดลองกดไปอ๋อเราต้องกดล็อกก่อนนะครับกดล็อกคีย์เนี่ยครับคีย์กุญแจ ให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะครับโอเคนะครับตอนนี้ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับเพือพ่อนๆเราก็กดดูไฟขึ้นนะครับแต่ไม่มีเสียงดังจะดูดูตอนที่มันดับอีกทีหนึง่งมันจะไม่มีเสียงดังนะครับเพือพ่อนๆเสียงก็จะหายไปสำหรับคนที่ว่าเบื่อเสียงไม่อยากใช้เสียงกลัวเพื่อนจะรู้ อะไรพวกนี้ก็คือเราสามารถปิดเสียงได้เลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆก็มันปิดกันไปแล้วปกติมันจะมีเสียงดังแต่ตอนนี้เราปิดเสียงไปแล้วไม่มีก็ลงกดดูอีกทีหนึ่งเห็นหรยังครับหน้าไฟจอหน้าจอโชว์กดเปิดอะไรปกติแต่เสียงจะไม่มีครับแล้วก็ถ้าเราจะกด จะกดไอ้มีเสียงกลับมาอีกครั้งนะครับก็ทําแบบเดิมทำแบบเดิมเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวให้ไฟมันดับก่อนโอเคดับแล้วนะครับแล้วเรามากดที่กุญแจนะครับกุญแจให้เป็นสีแดงเหมือนเดิมตอนนี้เป็นสีเขียวอยู่นะครับก็กดให้เป็นสีแดงเหมือนเดิมเป๊บเป็นสีแดงแล้วเป๊บแล้วเราก็ กดสีแดงครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดที่รถสัญญาณกันขโมยนะครับแช่ไว้จนกว่าไฟสีแดงมันจะดับหนึ่งหลองจ้ำปึ๊บกดไว้โอเคดับแล้วนะครับเพื่อนๆก็ปลดล็อกที่กุญแจให้เป็นสีเขียวก่อนก็กดแข้งไว้ก็เป็นสีเขียวแล้วโอเคนะครับเราใช้ตรงนี้ได้โอเคนะครับเสียงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ถ้าอยากเปิดปิดกุญแจ ปิดเสียงเปิดปิดเสียงรถของ p c x ไม่ไม่ให้ดังไม่ให้ใครรู้นะครับว่าเรากำลังจะสตาร์ทรถไปไหนเนี่ยก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับโอเคครับทุกคนบ๊ายบาย